สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับในรายการมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 14 เมษายน 2567 จากสนามมวยช่อง7สีนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่อง7 HD หมายเลข 35 ตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานเกียรติเพชรเช่นเคยนะครับเปิดหัวรายการครับด้วยเพชร3เพชรมวยไทยยิมครับพบกับเจมส์ศักดิ์แสงทองคาแก๊สในพิกัด 102 ปอนด์คู่ที่2ครับจิรวัตรสราชภูมิครับพบกับเยี่ยมยุทธปอมงคลอินในพิกัด 103 ปอนด์คู่ที่3ครับคู่รองของรายการครับมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันครับพบกับยอดกันช้างนครศรีในพิกัด 103 ปอนด์และคู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับเพชรวิชัยเดชเดโชครับพบกับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ในพิกัด 135 ปอนด์นะครับ ก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้ารายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ครับก็ขอฝากแฟนหมัดมวยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วครับมาดูกันที่คู่ที่1เลยครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นเพชร3เพชรมวยไทยยิมพบกับเจมส์ศักดิ์แสงทองคาแก๊สในพิกัด 102 ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับเพชร3เพชรมวยไทยยิมครับ169เซนติเมตรนักชกวัย15 ปีจากประเทศฝรั่งเศสนะครับเพชร3ตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับเป็นมวยฝีมือมวยขวาสูงยาวครับประเภทเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงนะในก็มีไล่แขนแทงสู้นะครับอาวุธครบเครื่องเลยนะครับซ้อมอยู่ที่เพชรมวยไทยยิมนะครับ3ฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนมัชชานุสอสุพันโทที่เวทีมวยช่อง7สีครับชนะคะแนนยอดแสนชัยรุ่งชัยสิทธิ์ที่เวทีมวยตะวันนาล่าสุดครับชนะคะแนนศิลาชัยดาบชานกองปราบที่เวทีมวยตะวันนาเมื่อวันที่14 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สครับ161เซนติเมตรนักชกวัย14 ปีจากจังหวัดปทุมธานีนะครับ เจมส์ศักดิ์ตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยจังหวะ2เช่นกันนะประเภทตั้งรับจับทางครับมวยขวาครับเตะขวาต่อยขวาสายหน้าเตะแม่นเตะแรงครับหมัดศอกคมฝีมือจัดเลยนะครับรวดเร็วเลยนะครับซ้อมอยู่ที่ส.สำราญชัยนะครับ3ฟอร์มหลังครับแพ้คะแนนยอดแสนชัยรุ่งชัยสิทธิ์ที่เวทีมวยตะวันนาครับแพ้คะแนนก้องสนั่นสอเทียนโพที่เวทีมวยราชดำเนินล่าสุดครับชนะคะแนนก้องสนั่นสอเทียนโพที่เวทีมวยตะวันนาเมื่อวันที่6 มกราคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็มวยเวทเล็กครับพิกัด102 ปอนด์นะเจ้าเพชร3นี่ก็เป็นครอบครัวมวยเลยนะครับพี่น้องนี่ชกมวยหมดเลยนะครับเจ้าเพชร1เพชร2เพชร3นะครับแต่ว่าเพชร3ตัวนี้นี่เป็นมวยฝีมือนะครับสูงยาวตั้งรับจับทางนะครับฟอร์มหลังเนี่ยถือว่าสดมากนะครับก็เคยมาชกที่ช่อง7สีแล้วนะส่วนมากนี่ก็จะชกหลังการถ่ายทอดสดหลังคู่เอกนะครับสำหรับเจ้าเพชร3นะครับฟอร์มหลังนี่ถือว่าสดเลยทีเดียวนะครับในขณะที่เจมส์ศักดิ์ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยตัวเล็กแต่ว่าฝีมือจัดครับหลักเหลี่ยมไอคิวมวยดีนะครับก็ฝีมือกับฝีมือครับสำหรับมวยคู่นี้นะชกกันในพิกัด102 ปอนด์เท่ากันนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่เพชร3เพชรมวยไทยยิมครับฝีมือกับฝีมือครับชิงกันออกเนี่ยผมดูว่าเจ้าเพชร3นะดูว่าช่วงหลังเนี่ยเขาจะสดกว่านะครับรูปร่างช่วงชกก็ดูว่าน่าจะได้เปรียบนะครับตีต่อตีโดนต่อโดนนะครับเกมยาวๆครับยืดเยื้อกันไปนะการยืนระยะนะครับลูกแข็งแรงลูกทรหดเนี่ยผมดูว่าแต่ของเพชร3เนี่ยเขาจะดีกว่านะครับต้นๆเนี่ยอาจจะเบียดสูสีนะครับแต่ว่าพอเบียดไปปลายๆอ่ะนะครับผมชอบเพชร3นะดูแข็งแกร่งกว่านะครับรูปร่างน่าจะใหญ่กว่าครับมวยกำลังสดกำลังได้ใจนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะเจมส์ศักดิ์แสงทองคาแก๊สไปได้นะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบเพชร3เพชรมวยไทยยิมก่อนนะครับ คู่ที่2ครับเป็นจิรวัตรสราชภูมิครับพบกับเยี่ยมยุทธปมงคลอินในพิกัด103ปอนด์นะครับมาดูมุมแดงครับจิรวัตรสราชภูมิครับ159เซนติเมตรนักชกวัย16ปีจากจังหวัดสุรินทร์นะครับจิรวัตรตอนนี้ก็เป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับประเภทเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงครับหมัดสวนศอกสวนแรงนะดักเตะดักถีบดักแทงอาวุธจัดจ้านครับหลักเหลี่ยมดีเก๋าเลยนะครับซ้อมไปที่ค่ายมวยสราชภูมินะครับสามฟอร์มหลังครับชนะคะแนนไฮยีน่าเพชร40,000ที่เวทีมวยช่อง7สีครับแพ้คะแนนมนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันที่ช่อง7สีล่าสุดครับชนะน็อกยก4พลายพยัคฆ์สอพระพานารายที่เวทีมวยช่อง7สีเมื่อวันที่3มีนาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเยี่ยมยุทธปมงคลอินครับ165เซนติเมตรนักชกวัย14ปีจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เยี่ยมยุทธตัวนี้ก็เป็นมวยอาวุธหนักแรงนะครับเป็นมวยขวานะประเภทเตะขาต่อยหมัดรับกาแลกกาบวกหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยเลยนะครับซ้อมไปที่ค่ายมวยปอมงคลอินนะครับสามฟอร์มหลังครับแพ้น็อกยก1แรงฤทธิ์ปอพิคเนตครับแล้วก็มาแพ้คะแนนฮาดิสสอจิตสนองชาติที่ตะวันนาล่าสุดครับชนะคะแนนฮาดิสสอจิตสนองชาติที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่11กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับจิรวัตรนี่ก็เป็นมวยฝีมือนะครับอาวุธจัดจ้านนะตั้งรับจับทางหมัดศอกคมครับจังหวะฝีมือจัดเลยนะครับเป็นมวยเชิงเป็นมวยฝีมือดีนะสำหรับของเจ้าจิรวัตรนะครับไฟล่าสุดมาชกที่นี่ไว้ได้ถือว่าโชว์ฟอร์มสวยเลยนะครับในขณะที่เยี่ยมยุทธนี่ก็เป็นมวยอาวุธหนักแรงนะครับเป็นมวยเปิดเกมครับเตะขาต่อยหมัดกล้าแลกกล้าบวกนะครับเป็นมวยเดินเป็นมวยเปิดเกมนะครับมวยคนละทรงเลยนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่เจ้าจิรวัตรสราชภูมิครับเป็นมวยฝีมือนะถือว่าทรงมวยทางมวยได้เปรียบนะครับเตะขวาต่อยขวาเตะภาพเตะคานะครับดูว่าหลักเหลี่ยม IQ มวยหลักเหลี่ยมตัวนี้จะดูดีกว่านะครับชกที่ช่อง7สีอยู่เป็นประจำนะดูว่าความคุ้นชินในเวทีในบรรยากาศเนี่ยน่าจะดูดีกว่านะครับตามทรงมวยแล้วนี่เจ้าเยี่ยมยุทธว่าวันนี้ต้องลงทุนต้องเปิดเกมโดนเข้าหานะครับแต่กดไม่นับไม่น็อกเนี่ยดูว่าตามเหนื่อยแน่นอนนะครับรูปร่างช่วงชกปาดหัวตัวเท่ากันเนี่ยผมดูว่ากินเจ้าจิรวัตรยากหน่อยนะครับออกชอบจิรวัตรสราชภูมิครับฝีมือจัดกว่าครับดูผิวกว่านะครับช่วงหลังนั้นก็ถือว่าเจอแต่เบอร์ดีๆนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะเยี่ยมยุทธปอมงคลอินไปได้นะครับสำหรับคู่ที่2ของรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบจิรวัตรสราชภูมินะครับ คู่ที่3ครับคู่รองของรายการครับมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันครับพบกับยอดกันช้างนครศรีในพิกัด103ปอนด์นะครับมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันครับ164เซนติเมตรนักชกวัย16ปีจากจังหวัดราชบุรีนะครับมนพระรามตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายครบเครื่องครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะหนักต่อยแรงนะในปั้มตีแข็งแกร่งครับหมัดศอกรุนแรงกล้าแลกกล้าบวกครับเดินได้5ยกเลยนะครับสำหรับเจ้ามนพระรามนะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับก็ดีกรีแชมป์102ปอนด์ของสนามมวยช่อง7สีด้วยนะครับสอบไปที่ค่ายมวยเด็ดรัดนะครับ3ฟอร์มหลังครับ ชนะคะแนนศิลาชัยดาบชานกองปราบที่เวทีมวยราชดำเนินครับชนะคะแนนจิรวัตรสราชภูมิที่ช่อง7สีล่าสุดครับชนะคะแนนเพชรบัญชาปอมงคลอินที่เวทีมวยช่อง7สีเมื่อวันที่3มีนาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับยอดกันช้างนครศรีครับ160เซนติเมตรนักชกวัย17ปีจากนครศรีธรรมราชนะครับยอดกันตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าครบเครื่องมวยขวานะประเภทเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มตีแข็งแกร่งครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับซ้อมไปที่ช้างนครศรีนะครับ3ฟอร์มหลังครับแพ้คะแนนธนูเงินเกียรติชัชนันที่เวทีมวยราชดำเนินครับชนะคะแนนน็อตไหมวออุรชาที่จังหวัดสงขลาล่าสุดครับชนะคะแนนโจโฉบูมเด็กเซียนที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่2มีนาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับสดบทเก๋านะมนพระรามนี่ก็เป็นมวยฟอร์มสดเลยนะครับดีกรีแชมป์102ปอนด์ของสนามมวยช่อง7สีนะครับเป็นมวยซ้ายอ่ะนะครับครบเครื่องนะเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มตีกล้าแลกกล้าบวกครับแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับยิ่งชกยิ่งเก่งเลยนะสำหรับทางด้านของเจ้ามนพระรามนะครับในขณะที่ยอดกันนี่ก็เป็นรุ่นพี่นะครับเป็นมวยเข่าครบเครื่องมวยขวานะประเภทในเหนียวครับขวางหน้าค้ำแทงนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยนี่จะดูดีกว่านะครับฟอร์มหลังก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับทางด้านของยอดกันนะครับก็ถือว่าเป็นคู่มวยที่ถูกคู่ถูกเวลาเลยนะครับก็จะชกกันในพิกัด103ปอนด์เท่ากันนะครับสดนี่อยู่ที่มนพระรามครับเก๋านี่อยู่ที่ทางด้านของยอดกันนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่ยอดกันช้างนครศรีครับดูว่ากระดูกมวยการผ่านมวยจะดูดีกว่านะครับลูกแก้ลูกกันหลักเหลี่ยมตัวนะครับดูว่าเจ้ายอดกันเนี่ยเขาจะดีกว่านะครับมนพระรามนี่จะได้ลูกแข็งแรงได้ลูกสดนะครับแต่ว่ากระดูกมวยการผ่านมวยนี่ยังเป็นรองอยู่นะครับช่วงหลังนี่ดูว่ายอดกันฟอร์มก็ถือว่าใช้ได้นะครับสภาพร่างกายก็ถือว่าดีนะครับเจ้ามนพระรามนะครับวันนี้ถ้าจะชนะได้ในต้องพลิกท้ายๆนะครับต้นๆนี่ไม่มีชนะแน่นอนนะครับออกชอบยอดกันช้างนครศรีนะกระดูกมวยดีกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันไปได้นะครับสำหรับคู่รองของรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบยอดกันช้างนครศรีนะครับ คู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับเพชรวิชัยเดชเดโชครับพบกับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ในพิกัด135ปอนด์นะครับเพชรวิชัยเดชเดโชครับหรือว่าเจ้าเพชรวิชัยวอจักรวุฒินะครับหรือว่าเจ้าเพชรวิชัยชออาจารบุญครับ182เซนติเมตรครับ22ปีจากนครศรีธรรมราชนะครับเพชรวิชัยตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับมวยขวาครับสูงยาวใหญ่ครับเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงหมัดศอกคมนะในมีขวางหน้ายัดไส้รุนแรงครับแรงปลายแข็งแกร่งเลยนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอโชคมีชัยนะครับ3ฟอร์มหลังครับแพ้คะแนนกาก้าแปะมินบุรีที่จังหวัดสตูลครับแพ้คะแนนธนูเพชรไฟเตอร์มวยไทยที่ราชดำเนินล่าสุดครับเสมอกับเดโชปอบริลักษ์ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่11กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับซูเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับ178เซนติเมตร20ปี นะครับซูเปอร์เล็กตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับมวยขวาครบเครื่องครับจังหวะ2นะตั้งรับจับทางเตะขวาต่อยขวาเตะพับเตะคาในก็มีไล่แขนแทงสู้นะครับ ศอกสับศอกฟันระยะประชิดอันตรายนะครับเป็นมวยฝีมือดีเลยนะครับซ้อมไปที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับ3ฟอร์มหลังครับแพ้คะแนนเพชรเมืองศรีที่เด็ด99ที่เวทีมวยราชดำเนินครับแพ้น็อกยก2คะนองศึกกกัปนาที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ล่าสุดครับแพ้คะแนนกับธงน้อยวอสังประภัยที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตเมื่อวันที่15มีนาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับต่างศึกต่างสายครับประเภทสูงยาวฝีมือครบเครื่องในการทั้งคู่เลยนะครับเพชรวิชัยนี่ก็ประเภทฝีมือมวยขวาสูงยาวนะครับดักเตะดักแทงหมัดศอกคมครับเมื่อก่อนนี่ก็เป็นมวยเข่าอะนะครับหลังๆนี่ก็พัฒนามาเป็นมวยฝีมือนะสำหรับทางด้านของเจ้าเพชรวิชัยนะครับสูงยาวเข่าดีนะครับล่าสุดนี้ไปเสมอกับเจ้าเดโชมาที่เวทีมวยราชดำเนินนี่ก็ถือว่าชกไว้ดีมากนะครับในขณะที่ซุปเปอร์เล็กนี่ก็ข้ามศึกมาจากจิตเมืองนนท์นะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นการมาชกที่เวทีมวยช่อง7สีเป็นครั้งแรกอะนะครับช่วงหลังนี่ฟอร์มไม่ดีนะสำหรับเจ้าซูเปอร์เล็กนะครับก็จะไปชกในรายการ ONE บ้างชก5ยกบ้างอะนะครับแต่ว่าดูรวมๆแล้วนี่ฟอร์มไม่ค่อยดีอะนะครับคู่นี้นี่ถ้าพูดถึงกระดูกมวยในเจ้าซูเปอร์เล็กนี่จะดูดีกว่านะครับแต่ว่าช่วงหลังในฐานะของเพชรวิชัยก็ถือว่าแรงขึ้นมานะครับก็ถือว่าแย่งกันเกิดนะสำหรับมวยคู่นี้ครับเป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายนะครับชกกันในพิกัด135ปอนด์เท่ากันนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่เพชรวิชัยเดชเดโชครับหรือว่าเพชรวิชัยวอจักรวุฒิครับดูว่าช่วงหลังในสภาพร่างกายจะดูดีกว่านะครับวงนอกสู้ไม่ได้ก็มีวงในอะนะครับเตะขวาต่อยขวาปั้มตีนะครับไฟล่าสุดที่ชกกับเจ้าเดโชที่ราชดำเนินนี่ดูว่าน่าชนะมากอะนะครับดูว่าสภาพร่างกายในช่วงหลังของเจ้าเพชรวิชัยเนี่ยเขาจะดีกว่านะครับวันนี้ชกกันที่ช่อง7นะไม่ใช่ชกกันที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์นะครับดูว่าหน้าเสือบรรยากาศในเวทีน่าจะดูดีกว่าด้วยนะครับในขณะที่ซูเปอร์เล็กเนี่ยผมดูว่าช่วงหลังในความมั่นอกมั่นใจนี่หายไปเยอะนะครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบเพชรวิชัยครับเป็นเจ้าบ้านนะครับสภาพร่างกายดูสดกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะซูเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบเพชรวิชัยเดชเดโชนะครับ สำหรับตัวเดินเน้นๆครับชอบที่สุดในรายการเนี่ยผมชอบไปที่จิรวัตรสราชภูมิครับดูว่าจังหวะฝีมือทรงมวยทางมวยดูได้เปรียบนะครับตัวเท่ากันนะผมดูว่ากินเจ้าจิรวัตรยากอะนะครับรวดเร็วหลากหลายนะครับชกกันที่ช่อง7อยู่เป็นประจำครับวันนี้น่าจะเอาชนะเยี่ยมยุทธปอมงคลอินไปได้นะครับสำหรับชอบที่สุดในรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบจิรวัตรสราชภูมินะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่14เมษายน2567จากสนามมวยช่อง7สีนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่อง7 HD หมายเลข35ตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องก็ต้องกราบขออภัยแฟนมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ